เพ้อเจ้อ ประดิษฐ์อุปกรณ์แล้วหลอน สวัสดีครับอยู่ผมแดงคุงเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมากับภารกิจใหม่ของนารูโตะเวอร์ชันผู้หญิงนะครับผม ตอนนี้เรากลับมานะกับตอนนี้เราอยู่กับนารูโตะเวอร์ชันจริงนั่นเองนะครับผม นี่โอ้ยมาดิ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  นี่ครับเห็นไหมครับเมื่อกี้แบบๆ <laughs> ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กับคุณนารูโตะนะครับที่เป็นเวอร์ชัน original นะครับผม โอ้ยโอ้โหร่วงตายเลย เราเป็นตัวเก๊เราเป็นแค่ตัวร่างทรงร่างผู้หญิงนะฮะ แต่นี่นะครับเรามาคู่หูของเราคือนารูโตะจริงๆนั่นเองนะครับผมนี่มาช่วยเราตีกับเหล่าร้ายมาดิมาดิมาดิ เอาไปไหนกันหมดแล้ววะ เก็บเหรียญครับเก็บเหรียญนี่ไงนารูโตะสวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อนเป็นไง สวัสดีเพื่อนเป็นไงบ้างโอเคไปดีกว่าไปครับ นารูโตะตามมาเร็ว โหวิ่งอย่างไวโอ้โหมาแล้วครับ นี่มาภารกิจของเราก็คือต้องกำจัดศัตรูพืชนั่นเองศัตรูพืชศัตรูพืช นี่ตอนนี้นะครับเราคล่องแล้วนะครับเป็นไงครับจุกแบบมันๆ เดี๋ยวนะตรงนี้มันเป็นอะไรอ่ะไม่เคยมาทางนี้เลยอ่ะดูที่ขึ้นได้ไหม ข้ามได้เปล่าข้ามไม่ได้อะครับตรงนี้ข้ามไม่ได้โอเคติดโอเคติดกำแพง ติดเป็น barrier คล้ายๆ barrier จักระนะครับก็คือไม่สามารถออกไปได้เป็น barrier จักระ เห็นไหม เป็น barrier จักระคุมพื้นที่อยู่สี่จังหวะสี่ทิศเลยนะ ไม่สามารถหนีออกไปได้นะครับ นี่เป็นไงครับปีนกำแพงได้ด้วยอย่างกับสไปเดอร์แมน โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วนี่ไงคู่ต่อสู้มันแอบอยู่นี้แอบหรอมึงแอบหรอมานี่มานี่มานี่ คุเรไนบังไคกระเดะโอ้ <laughs> ซึกเดะไปแล้วครับขึ้นไปครับ Here to go to the go อะไรวะ นารูโตะเอาไงดีวะเพื่อนไปไหนดีอ๋อไปตามลูกศรนี้นะผมเห็นแล้วเห็นแล้วไปครับ ไปกันเลยเย้ โอ้ยโอ้ยเกือบร่วงแล้วจ้ะบิงมาเลยดีกว่า กระโดดบิงเปียวเปียวเปียวเย้ มาแล้วเพื่อนนารูโตะโอ้ย ทำเพื่อนนารูโตะฉันเหรอมานี่มานี่ไปกูต่อยกำแพงแล้วไม่นะ มานี่เลยมานี่เลยมานี่ต่อยแบบดิจิตอลต่อยแบบดิจิตอลอ่ะกูต่อยนารูโตะเองเร็วเฮ้ย นารูโตะไปเร็วเพื่อนโอ้ย สู้มันเพื่อนโอ้ยเฮ้ยล่วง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 โอ้ยดีนะมีกำแพงนี่ได้อยู่ ได้อยู่มาเฮ้ยตัวขาวๆมาเรียบร้อยครับล่วงแตก อะไรอะคัมภีร์อะไรคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์เหรอคัมภีร์นั่นป่ะที่ร้องเพลงป่ะอ๋อไม่ใช่ นี่มาครับมาครับ ผมชอบภาพเกมนี้มากเลยอะภาพมันดูแบบเหมือนการ์ตูนมาก ภาพแม่งสวยว่ะ สุดจัด ภาพเป็นคลาสสิกว่ะคลาสสิกว่ะโอ้ยไปแล้ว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  ผมต้องรีบไปที่จุดหมายก่อนยะยะยะ โอเค โอเคจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะ โอ้ยโอ้ยโอ้โหโดนระเบิดมาครับมาครับมาครับ Defeat your enemy ไปครับ โอ้สวัสดีเพื่อนนารูโตะตอนนี้เราทำภารกิจเสร็จแล้วเรียบร้อยใช่ไหมอุ้ยยังไม่เสร็จมา พวกโง่เอ้ย ตายซะนี่โดนเตะกระเด็นเป็นกิโลไปเอาตาฮะเงียบไปเลยเฮ้ยมานี่ครับ โอ้ยโอ้ย combo เหรอโดน combo เลยเว้ย มาเอาเฮ้ยกูต่อยกำแพงแล้วเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้โหนารูโตะปล่อยจักระ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้ลูกบอลน่ะกลมๆเขาเรียกอะไรนะ กระสุนวงจักรโอ้โหนารูโตะแม่งปล่อยกระสุนวงจักรไปเลย โอเคครับ You defeat all the enemies get it up and go โอเคครับเราต้องไปที่จุดหมาย อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยอ๋อนี่มัน น้ำมันนี่หว่าคาถาอัญเชิญคาถาอัญเชิญอะไรวะ คาถาอัญเชิญอะไรสักอย่างนี่แหละโหกบกบกบหรือคางคกเฮ้ยของนารูโตะจำได้ มันเป็น สัตว์อัญเชิญของนารูโตะเว้ยตอนเอ้ยโอ้โห มาเลย มาดิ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 โอ้โหนี่มันให้เราตีเหรอตีตัวนี้เหรอ ตีตูดเหรอ <laughs> เห็นวงโอ้โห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 ล่วงเลยอ่ะโอ้โหแม่งโคตรโหดเลยตีทีเดียวผมก็ล่วงเลยเว้ย เอาว่า ไอ้กบตัวนี้มันชื่ออะไรนะจำไม่ได้แหละ จำได้ว่านารูโตะมันเคยเสกมาตอนเด็กๆอยู่มันเคยเสกเป็นกบอยู่โอ้ย โอ้ยมานี่ ยะ จำได้มันพูดได้ด้วยโอ้ยโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ย มาดิมาดิต่อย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 ต่อยต่อยต่อยย่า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 45 46 47อุ้ยโอ้โหกระเด็นเลยว่ะ มาครับมาครับเฮ้ยเลื่อนเหลือครึ่งนึงเดียว นารูโตะมึงทำอะไรสักอย่างสิตีมันต่อยมันโอ้โหโอ้เกือบตาย มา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 กันตายแล้วกันตายแล้วเว้ย ต่อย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  โอเคครับแตกแล้วครับตายแล้ว นี่นะครับตอนนี้นะครับเราอยู่ในภารกิจต่อไปนะครับโอ้โหคาคาชิเราใช้ เนตรวงแหวนด้วยเอ้ยใช่ป่าวะเออนั่นแหละ โอ้ อ๋ออันนี้คือภารกิจให้เรา แย่งกระดิ่งจากคาคาชินั่นเองนะครับผมก็คือไอ้ภารกิจเนี้ยผมจำได้มันเคย มีตอนที่นารูโตะยังเป็นเด็กอยู่นะจำได้ตอนนารูโตะเป็นเด็กอ่ะเออนารูโตะตอนภาคแรกๆอะภาคแรกๆตอนที่มันยังเด็กอ่ะ มันให้ทำภารกิจนี้เว้ย3คนมันจะมีซาสึเกะซากุระด้วย โอ้ยโอ้ยตอนนี้ผมเปลี่ยนชุดแล้วนะครับลืมบอก ตอนนี้ผมเปลี่ยนชุดแล้วเป็นชุดแบบ ชุดสีแดง กับผมเปลี่ยนผมใหม่เป็นผมใหม่ให้มาดูเฟี้ยวขึ้นนะครับเปลี่ยนผมใหม่เป็นผมสีฟ้านะ <laughs> เปลี่ยนทรงใหม่ด้วยทรงเมื่อกี้มันดูแบบเป็นอะไรไม่รู้ไป มาดูเหมือนเม่นไปอันนี้ดูกำลังดีโอเค มามีเป็นไงต่อยแบบ คลาสสิกมามึงว่าดิ ต่อยแบบรัวๆไปเลยครับผมโหกระสุนวงจักรโคตรเท่ แต่ตอนนี้เราคือตัวอะไรไม่รู้ดังดาริงโงอย่างงี้โอ้
もう少しやる気を出しますか。
ดังดาริงโงดาริงินะครับโอ้ซากุระสวัสดีจ้า ไปครับนี่เราคือตัวใหม่ ตัวใหม่ <laughs> ตัวใหม่ผมสีฟ้าโอ้ยเจ็บโอ้โหตายเลย โอ้ยล้มแค่ล้มยังไม่ตายโอ้โหมาใส่รัวๆเลยเว้ย โอ้ยคาคาชิใจเย็นดิเพื่อนโอ้โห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 อาจารย์กูแม่ง ต่อยกูตายแล้วมั้งเนี่ย มาคาคาชิอยู่ไหนวะ ปล่อยดาวกระจายไปก่อนไปวะโดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ย จะโดนจะล่วงแทนเนี่ย มาโอ้โหมาคาคาชิเอาคืนเอาคืนมาดิมาดิมาดิมากูต่อยตายแน่มาอุ้ยกระสุนวงจักร ไม่โดนนะครับเกือบโดนแล้วเมื่อกี้ เอาเฮ้ยคือพุ่งมาไหนเนี่ยแล้วพุ่งหลอนๆอีกแล้วอุ้ยเมื่อกี้คาคาชิใช้เนตรวงแหวน เห็นเลยชัดแจ๋ว คาคาชิอย่าโกงสิครับพี่น้องมาเอากระดิ่งมาให้ฉันซะดีๆนะคาคาชิมาดิ คาคาชิใช้ร่างแยกเงาพันล่างว่ะ เอ้ยไม่ถึงพันล่างก็ประมาณ 2-3 ล่าง <laughs> นั่นแหละมันใช้กระถางอุ้ยเนตรวงแหวนโอ้โห คาคาชิไม่มีหลายร่างเหลือเกินโอ้ยตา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 ยคาคาชิแตกแตกแตกมึง อุ้ยคาคาชิยังรอดว่ะอึดอึดอึดมากเกิน โอ้ยโอ้ยผมหลอนละผมหลอนละคาคาชิหายไปไหน เฮ้ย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 คาคาชิหายไปแล้ว ไหนวะอ้าวล่วงไปแล้วเหรอตัวอะไรล่วงไปแล้วอะ คาคาชิเหรออยู่นี่นี่ไงโอ้โหมาดิมาดิโอ้ยต่อยตายเลย
やるね。
KO
それじゃあ俺も少し本気出しますか。
KO แล้วเว้ย เฮ้ยคาคาชิไปไหนแล้ว อ้าว แล้วไหนกระดิ่งอะ อ้าวกระดิ่งหาย ฟิซิลิชคาคาชิ ไงคาคาชิอยู่นี่อีกแล้วแม่งเอ้ย อึดจริงๆเลยคาคาชิเรายังไม่ตายง่ายๆนะผม โอ้โหคาคาชิเราไม่ยอมให้กระดิ่งสักทีเอากระดิ่งมาเอากระดิ่งมาเอากระดิ่งมา คาคาชิอย่าหลบสิเฮ้ยอย่าหลบสิเว้ย คาคาชิมานี่โอ้ยโอ้เจ็บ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 มา เอาคูเรไนไปกินคูเรไนเซโนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยล่วงล่วงล่วงเกือบแล้วครับผม อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะดูเชิงก่อนมาพุ่งใส่แบบตะปุดจี อุ้ยเลือดเหลือน้อยแล้วว่าจะตายแล้วว่าทำไมมันเป็นสีเทาแล้ววะ ว้ามาฮิตฮิตฮิตต่อยรัวๆต่อยรัวๆกลางอากาศไปดีคาคาชิ เอ้าคาคาชิอยู่นี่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 เจอแล้วอุ้ยโอ้โห มาอยู่ไหนอยู่ไหน เชลส์เบนโกสนิกา โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บมึงโอ้โหรัวเลย โหคาคาชิเห็นกูเป็นลูกศิษย์ไหมเนี่ย เห็นกูเป็นกระสอบทรายได้ไงต่อยมาขนาดนั้น ไปไหนแล้วคาคาชิ อุ้ยแค่กระดิ่งอันเดียวเองจะเป็นจะตายจะฆ่ากันอยู่แล้วเนี่ยแต่ละคน พุ่งดีกว่าครับนี่แล้วพุ่งทะยานฟ้า มาคาคาชิตายยังไม่ตายใกล้ตายแล้วแหละแต่เราก็ <laughs> กระโดดเล่นไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยรอไปจบทีเดียวรอไปลาดเขา มาคาคาชิอยู่ไหน หายไปไหนแล้ววะอ้าวกูต่อยกำแพงเฉย เจอแล้วเจอแล้วอยู่นั่นไงเฮ้ยโอ้โหอยู่นี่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  นี่ KO ขึ้นเรียบร้อยครับได้กระดิ่งแล้วเรียบร้อยนี่ไง ได้แล้วนี่ไง นี่ไงรอมันเต็มหลอดแล้วก็ได้กระดิ่งแล้วนะครับ เรียบร้อยครับผมภารกิจ mission complete เรียบร้อยนะครับผมก็วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมหากชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับก็จบไปกับเกมนารูโตะ อะไรวะ I go to อะไรสักอย่างเนี่ยแหละก็ลองไปหาโหลดเล่นกันดูได้นะครับผมบ๊ายบาย โจโจ้บ๊ายบาย
これから頼りにしてるよ。